จังหวัดขอนแก่นครับนะ แล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดของอุบลรัฐนะครับ ตามไล่ล่าจระเข้นะครับ <laughs> โอ้ย จระเข้ พลาดการติดตามรับชม สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ตามที่ปรากฏนี้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมัตติกา
มึงสิมาเป็นกูให้หนัง โอ้ย เบียร์ ฉัน
ยังว่าฉันยังก็ดึ
ตุลาอย่างว่าเป็นฉัน ตุลาอย่าง
วันนี้ผมมัตติกา บ่แม่น อุ้ย อยากเป็นเจ้ายาย
บอกเพิ่นสิไปอยากเป็นแม่ยายหนุ่ยนะสู
แล้วบอก
ผิดกันตั้งแต่ผัวเพิ่นสิเป็นปานนั้น
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าว
ว่าแล้ววะ
ไปดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชม ที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะ ในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะ ถือว่าบุกออกไปสั่นละ
หลังคาสระว่ายน้ำพัดปลิว ขณะที่กำลังแข่งบาส กีฬาหีหมายังว่า
สิถูก
โอ้ย มันสิสู้จังไหนล่ะหนู
บัตรก็ว่าบัตรก็ว่าบาสเกตบอล
มันสิไปกับสิไปนะ เอาไว้ แหม ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับ คลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับ ความน่ารักของน้องแมว
มีสองช็อตเลย มีช็อตที่ไม่กับช็อตที่
อ่ะ โอเค
ห้า สี่ สาม สอง ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่แต่ว่า
เพิ่งอ่านข่าวข้าเจ้าเมาคา
แล้วมาทำไมมันต้องอื้อของกูด้วย ถามหน่อย อยู่ดีๆ มันก็